แต่เดี๋ยวลงพระรามสองแล้ว
ได้ผมนี่ได้ครับ
ก็ว่า เตรียมบอกด้วยนะ
โอเค สวัสดีครับทุกคนครับฮัลโหล อันยองอันยองสวัสดีครับโอ้คนดูเยอะนะไม่หลับไม่นอนกันเหรอตื่นกันหมดแล้วเหรอ สวัสดีครับเฮ้ยคนดูเยอะมาก ใครกดบัตรไม่ทันใครเศร้า หนูกดทันเหรอน้องหมวยกดทันวันนี้ดาวบอกกดไม่ทัน นอยอ่ะพี่ปาร์ค โบวี่โอ้โหสุดหล่อ จิมมี่ ตื่นเต้นเหรอพี่ปาร์คตื่นเต้นครับดีใจมากบัตร1399หมดภายใน1นาที ใช่ครับพอดีวันนี้ไปถ่ายงานมาครับทุกคน Hi Cambodia fan ครับว้าวน้องทีเก่งมาก ท้อง1นาทีหนูยกให้พี่พูดเลยได้เลยน้องมูนะนอยอะไรบัตร999ยังเหลืออยู่นะครับทุกคน ไปซื้อได้ไม่ว่างไปเศร้ากว่าไม่ได้กดบัตรอีกนะเนี่ยบอกเลย หมดเร็วมากครับทุกคนบอกเลยว่าบัตรหมดเร็วมากต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ support เพิ่มบัตร1399หรอ จริงเหรอไม่ถึง1นาทีหมดจริงๆหรอ ดีใจมาก ทุกคนมันยังไม่หมดเพราะว่ามันยังมีบัตร999บัตร99ถามหน่อยไม่ได้1399บัตร999ก็ดีนะโธ่ฉันดูแลเธอดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก จริงอ๋อ1399ขายดีมาก โอ้ยดีใจตอนแรกเอาจริงกังวลมากกลัวบัตรจะแบบขายไม่ออกกลัวบัตรไม่หมด โอ้ขอบคุณครับขอบคุณดีใจดีใจนะที่ทุกคน support เหมือนเดิมเลย แต่พูดไม่เคยทำพี่ปาร์คเอาจริง พวก talk หนึ่งนาทีพวก talk หนึ่งนาทีทั้งหลายอะนะไปคิดมาด้วยนะว่าจะพูดอะไรกับผมเดี๋ยวผมจะแบบอย่างเงี้ย อาจจะนั่งยิ้มอย่างเดียวพอ สวัสดีครับ999สาธุบอกเลยบัตร999ไม่ต้องน้อยใจนะทุกคนจะบัตรราคาไหนก็สำคัญเหมือนกันนะ ดูแลทุกคนดีเหมือนเดิม ดูแลดีให้มากกว่าเดิม มัวใส่ที่อยู่ มันเศร้าปะไปไม่ได้เศร้ามากเลยไม่เป็นไรน้องเมย์999ก็ดี benefit 999ก็ดีมากทุกคนอย่าน้อยอกน้อยใจ โอ้มีแต่คนน้อย Say hi เมียนมาแฟนด้วยนะครับ What are you saying? I can't understand. Please speak English. Okay. Thank you for watching my IG live นะครับ DMD Land in Japan มันดีมาก こんにちはありがとうพี่ปาร์ครอบหน้าเอา VIP 100 ที่นั่งเลยเหรอคะ เฮ้ยต้องน้อยทุกคน make finger heart นะ โอเค โอ้ยมีคนขิงด้วยได้1399นกตัวใหญ่ๆสปุย999ยังมี น้องบูกดหรือยัง พี่ตีตังกดหรือยัง ถ้าคิดเรื่องคุยแล้วมันจะจบที่1 นาทีจริงเหรอคะ มานั่งจ้องตากันก็พอ น้องจะแตม วันนี้หล่อมากขอบคุณครับ วันนี้ไปถ่ายงานมาครับทุกคน มีบัตรแต่ไม่มีเพื่อน เดี๋ยวก็มีเพื่อน น้องเต่าพี่ปาดีใจมาก พี่ที่ตังไม่มาหรอครับ มันมีบัตร 999 อีกนะทุกคน บัตรราคาไหนป้าก็จะแวะไปเซฮายทุกคนอยู่แล้วแหละ อย่าน้อยใจ 999 ก็ดีโธ่มันคาวาอิเดส หล่อจังวันนี้ขอบคุณครับ มีจิ๊บครับ ทุกคนมาเถอะสุริยาพรคิดถึงพี่ปาคิดถึงเหมือนกันครับ Can you say baby อ๋อโอเค baby น้องเลมอนได้1399หรอ กดแล้วไม่ได้ทำไมอ่ะ999เต็มแล้วหรอ หรือว่ากด1399ไปแล้วจ่ายเงินไม่ทัน มีทันมีเก่งมาก นั่งฟังพี่ปาร์คได้เลยน้องยิปปี้หยก You look so handsome in black shirt. หาเพื่อน 999 ใครกดได้บัตร 999 ยังเหลือนะทุกคน อยากคุยกับพี่ปาร์คหรอ พี่ดีตัง999 ก็ดีนะ ไม่ต้องแย่งดาราพูด จริง 999 ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวจะไปเดินไปพูดคุยกับทุกคนให้ ทำไมน่ารักแบบนี้100,000%แบบนี้ โอ้ยขอบคุณครับ ฉันก็น่ารักกับพวกเธอตลอด เพราะว่าพวกเธอน่ารักกับฉันมาตลอด ถ้าผมใส่ชุดนี้หน้าผมแบบนี้ไปออกกำลังกายได้ไหม มาเถอะ มาเถอะนะครับ งานวอลลิกนี้บอกเลยว่าเป็นงานที่benefit ดีที่สุดใน 3 โลก แล้วก็พร้อมที่จะเล่นกีฬาสีกับทุกคนด้วยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย มีมินิคอนเสิร์ต คุณเสีย 999 คุณก็ได้ฟังผมร้องเพลงไม่ต่ำกว่า 2 เพลงอะบอกให้แล้วมีเพลงใหม่ที่จะไปเซอร์ไพรส์ด้วย เป็นเพลงไม่ใช่เพลงที่อัดใหม่ เป็นเพลงที่อัดมาใหม่ แต่ว่าเป็นเพลงที่ไป cover มานะ ไม่ใช่เพลงของตัวเอง ฉันทำเพื่อพวกเธอขนาดนี้พวกเธอจะไม่มาจริงๆหรอ แค่เธอมาฟังฉันร้องเพลงก็ดีแล้วเนอะ ไปถ่ายอะไร spoil ได้ไหม spoil ไม่ได้ครับ อย่าลืมนะนำเลขสั่งซื้อ ตรงแฮชแท็ก16ตัวไปลงทะเบียนนะคะทุกคนอย่าลืมไปลงทะเบียนด้วยนะ เข้าใจไหม พี่ทศมาดูพี่ทศออกไปยังเดี๋ยวว่าจะไปตัดผมอยู่นะครับผมเริ่มยาวแล้ว จริง1369หมดไวมากดีใจมาก ถ่ายงานเสร็จแล้วเหรอใช่ครับปักถ่ายเสร็จแล้ว หมีแจกหมีแจก999 1ใบนะนี่ทุกคนใครที่หมีแจกนะอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกับหมีน้องได้นะเห็นไหมมีแจกด้วย1399หมดไวมาก คือปาร์กอะตอนเที่ยงตรงอะปาร์กกำลังถ่ายงานอยู่เว้ยทุกคนแล้วปาร์กแบบมาส่งทุกคนกดบัตรได้ตอน 11:50 กว่าป่ะแล้วนั่นคือข้อความสุดท้ายแล้วปาร์กก็ไปถ่ายงานออกมาเที่ยง2นาทีปาร์กก็ตกใจมากแล้วเขาเห็นแอดมินคุยกันว่าเต็มแล้วตั้งแต่2นาทีผมก็แบบ ดีใจมากแต่บัตร999ยังเหลืออยู่นะแบบล่าสุดแอบอัปเดตมาว่า999เนี่ยล่าสุดเมื่อประมาณเที่ยง 15หรือเที่ยง20ขายไปประมาณ 30-40 ใบแล้วครับ999นะก็จะ999เนี่ยมีทั้งหมด100ใบแต่ตอนนี้ไปประมาณเกือบน่าจะครึ่งนึงแล้วนะอาจจะเหลืออีกครึ่งนึงทุกคนเชื่อผมเหอะ999ไม่ได้น้อยหน้า1399เลยนะ จริงๆ พี่ป๊าคิดเรื่องคุยมานะคะได้เลยน้องป๊า แค่นั่งจ้องตา1 นาทีก็พอแล้ว จริง999ไม่ได้ขี้เลเลยทุกคนเธอได้ photo ได้โปสการ์ดที่เป็นลายเซ็นสดเหมือนกันนะปางไม่ได้ให้เป็นแบบดิจิตอลนะปางให้เป็นลายเซ็นสดเลยนะ แล้วก็เป็นโปสเตอร์เหมือนกันตอนแรกเขาจะให้เป็นรูปเล็กๆนะแต่ปางบอกไม่เอาให้โปสเตอร์เหมือนกันหมดเลยเราจะได้แบบอ่ะเต็มที่กับทุกคนจริงๆนะ โอ้พี่ปางหล่อจังขอบคุณครับ99ก็เอาแล้วนาทีนี้จริง อยู่เฮ้ยทุกคน area มันใกล้กันมากนะเอาจริงคือระหว่างร่วมกิจกรรมกันทุกคนก็เห็นปาร์คชัดนะไม่ใช่ว่าแบบ999จะไปอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะทุกคนถ้าดูแผนผังอ่ะมันใกล้มากนะ มีกดทันหนอโอ้ เก่งมากครับเจอกันครับ รอวันเกิดแล้วครับฮะอันนี้ไม่ใช่วันเกิดน้องโบตันอันนี้งาน บอลลิกไง999เข้าไปในปิดจุกมาก ไม่ได้ถ่าย Zomvivor วันนี้ครับถ้า Zomvivor ถ่ายหน้าแบบนี้หล่อเกินไป เดี๋ยวนินจาเจอกัน ใช่ไหมการ์ตูนต้องมาแล้วป่ะอ้อนเก่งขนาดนี้การ์ตูนต้องมาแล้ว ซื้อ999 2ใบเลยได้คุยกับพี่ปาร์คป่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวปาร์คเดินไปคุยด้วยซื้อใบเดียวก็พอพี่ติดตามพาเพื่อนมาพาด้อมแม็กนัทมาหาปาร์คไปไหนจ๊ะกลับบ้านพักผ่อนละครับเดี๋ยวว่าจะไปออกกำลังกาย ตัดผมได้แต่อย่าตัดใจแนนนี่หนูกดบัตรมาหาพี่ปาร์คแล้วหรือยังบัตร999ยังไม่หมดนะครับทุกคนอย่าลืมไปกดกันนะ วันนี้มีงานกอวไปฝากทุกคนด้วยนะมารับได้ค่ะวันงานมีกอวด้วยอุ้ยน่ารักมากน้องทีเอาของมาฝาก น่ารักมากโมเม999ก็ได้เจอกันอยู่ดีเนาะ Working ครับ today secret job 1 นาทีเต็มตั้งแต่ยังไม่ถึงนาทีจ้า1399เร็วมาก จริงอันนี้พูดถูกมากรีบไปกด999นะคะอย่างน้อยก็ได้ไปเจอไม่ใช่แค่เจอนะ999เนี่ย benefit ดีมากทุกคนไปย้อนดูได้นะ benefit ดีมากอันนี้พูดจริงไม่ได้แบบ spoil อะไรเลยมินิคอนเสิร์ตก็คุ้มแล้วเอาจริงๆครับ ใช่ครับ ทุกคนเดี๋ยวป๊าต้องปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวป๊าจะไปฟิตเนสแล้วครับทุกคนแล้วเดี๋ยวจะต้องไปกินวันเกิดป๊าต่อ โอเคไหมฮะ ชวนหนูคุยด้วยนะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ support นะครับยังไงก็ ใครที่ไม่กล้าคุยกับป๊าก็ เตรียมฟังป๊าเมาได้เลย หนูจะหนีด้อมไปหาพี่ปาร์คน่ารักมาก ได้ป้าปุ้ยกับโบตันมาเจอกันนะ โอ้ยน้องนิวเอาใจมากไปซื้อชุดกับรองเท้าเลยเหรอชุดรอก่อนเดี๋ยวอุ๊ยเกือบหลุด วันงานยังมีเซอร์ไพรส์อีกนะทุกคนผมพูดจริงๆคนที่ซื้อบัตร999ไปอ่ะอย่าเพิ่งหมดหวังนะวันงานผมจะมีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกว่าคืออะไรนะ ถึงจะเสียเงินแต่เสียเงินอย่างคุ้มค่าทุกคนเชื่อผม มาเถอะอันนี้พูดจริงมันจะมีอีกหนึ่งอย่างที่ผมแบบทำมันขึ้นมาเพื่อทุกคนวงเล็บผมทำ และผมออกแบบ อุ้ย spoil แล้วเนี่ยถือว่า spoil แล้วเนี่ยแต่ไม่บอกว่าเป็นอะไร เดี๋ยวป้าโอนเงินมาหนูจะรีบซื้อรีบซื้อนะน้องแอลลี่ อุ้ยหนูจะหนีด้อมมาหาพี่ป๊าแค่นี้พี่ป๊าก็ดีใจแล้วไม่เรียกหนีด้อมเขาเรียกว่าแบ่งปันไง แบ่งคนมาหาพี่ป๊าบ้างขอบคุณครับ วันงานมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะเลยทุกคนมาเถอะจริงๆยังไม่หมดแต่เพียงแค่นี้นะ มีวีหายไปไหนฝากตามมีวีกลับมาหาปาร์คด้วยไว้มีโอกาสจะไปหาเดี๋ยวนี้มีวีลืมปาร์คละปาร์คจะไม่ใช่ลูกชายละปาร์คจะถูก รังแกและฝากตามด้วยครับ โอเคไหมทุกคน999ได้อะไรบ้างขายหน่อย999นะครับได้ถ่าย ภาพ1 ต่อ 1กับผมนะครับแล้วก็ได้โปสการ์ดเป็นโปสเตอร์เลยครับพร้อมลายเซ็นสดนะครับแล้วก็ยังมีได้ฟังมินิคอนเสิร์ตด้วยนะฮะบอกเลยว่าจัดเต็มมากมีเพลงที่เซอร์ไพรส์ด้วยเป็นเพลงใหม่นะครับแต่ไม่ใช่เพลงของไบร์ทเป็นเพลง cover ครับแล้วก็มี มีอะไรกัน มีอีกอันหนึ่งอะร่วมเล่นกิจกรรมกีฬาสีกับปาร์คนะครับแบบ random game แล้วมีอะไรอีกนะเหมือนจะมีอีกนะแค่นี้ก็เยอะมากแล้วนะแค่นี้ก็ดีมากแล้วนะแล้วยังมีเซอร์ไพรส์ในวันงานอีกนะอีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนบอกเลยว่า ทุกคนต้องควักเงินออกจากกระเป๋าอะเพราะทุกคนแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบโอ้ว้าวมันดีมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นสะพานสูงของพี่ชัยแล้วยูเทิร์น ครับ ใช่ครับทุกคนประมาณนี้มาเจอกันนะพี่เอ๋ยนะเจอกัน นะครับ ใครที่ยังไม่กด999 ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราขึ้นสะพานโอเค
เข้าแล้ว
นะครับทุกคน
ใช่
เอาครับกอวกอวเอาครับเอาครับ
ได้มาแล้วส่งให้พี่ดู
เจอกันนะครับ ตามตลอดโอเค มาหาผมเยอะๆนะมันคุ้มมาก
ครับ
ฉันจะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเธออีกถ้าพวกเธอมาหาฉันถ้าบัตรเต็มสัญญาว่าจะ
ครับผมรับงาน
มีงานดีๆอีกแน่นอน
ก็บอกว่ากะว่าดักไว้ประมาณสัก20 วัน
ไปแล้วนะเดี๋ยวไปออกกำลังกายแล้วฮึบ
ก็เลยบอกผมไม่ต้องหยิบแล้ว
ขอบคุณนะดีใจมากๆดีใจแบบดีใจสุดๆจริงๆรักพวกเธอทุกคนเลย
แล้วก็รอเขาส่งกลับมา กล่องแล้วก็ ไป
โอเคเดี๋ยวผมมีคลิป TikTok ลง เก่งมาก1 ใน 10 1 ใน 40เอางี้ผมมีคลิป
เนาะ
ต่อจะมาลงเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนอยากดูอยากเห็นมากที่ดึงอ่ะ ผมไปหาคู่มาได้แล้วเดี๋ยวผมเอามาเซอร์ไพรส์ ไปแล้ว
ตอนไหนก็ได้เนี่ย
VIP ไม่ทัน999ก็ยังมีนะคนเก่งนะ รอนับวันเจอพวกเธอทุกคนแล้วนะ ไปแล้วพี่เอสวัสดีครับคิดถึงมาก
ครับ
รอไปดูในต่อได้เลยเดี๋ยวลงเลย ไม่เอาแบบพี่ปี้ไม่เอาพี่ปี้เขารุนแรงเกินไปพี่ป้าทำแบบนั้นไม่ได้
เออ
เดี๋ยวไปดูในต่อเลยเดี๋ยวลง IG ด้วย
แต่ผมไม่ ชอบ ผมว่าแบบโรงเรียนยาก
บ๊ายบาย thank you for watching my live นะครับ
สำหรับผม
thank you Interfan ด้วยครับ
ขนาดเราเรียนนี้นะ
see you next time
เรายังว่าเราไม่ค่อยเก่ง
บ๊ายบาย